สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องอุ้มจิ๊บค่ะก็จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะคะ ก็ที่เราตัดสินใจมาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าอะไร เกรดตัวสุดท้ายเราออกแล้วเราเรียนจบแล้ว สาเหตุที่เราอะมาทำคลิปเนี้ยเพราะว่าเราอะอยากจะแนะนำสาขาคณะที่เราเรียนมานะคะ เพื่อแบบว่าเป็นแนวทางให้คนที่สนใจจะเรียนในสาขานี้ค่ะก็คณะสาขาที่เราเรียนนั้นก็คือ เราเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเคมีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เรามาเริ่มคำถามแรกกันก่อนเลยดีกว่าคำถาม basic ทั่วไปเลยก็คือ วิศวกรรมเคมีเนี่ยเรียนแต่เคมีจริงหรือเปล่า ไม่จริงเลยนะคะ วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยสาขาวิศวกรรมเคมีเนี่ยไม่ได้เรียนแต่วิชาเคมี เรียนเคมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นก็คือ General All Chem กับ Organic Chem ก็เราก็จะเรียกกันว่าเป็น Gen Chem กับ All Chem ซึ่งแค่ 2 ตัวเองก็คือเรียนแบบเคมีทั่วไปกับ Organic Chem เรียนเป็น feel แบบว่าเหมือนม.6 เลยเรียนแบบชื่อสูตร โครงสร้าง จัดเรียงอิเล็กตรอน อะไรประมาณนี้เท่าที่จำได้นะมันก็เรียนแค่ 2 ตัวเองแล้ววิชาที่เหลือมันก็จะเป็นวิชาภาคของแต่ละสาขาไปนะคะ ต่อมาเป็นคำถามที่ 2คำถามที่ 2 ก็คือ อ๋อ ลืมบอกไปก่อนไปคำถามที่ 2 คือตอนที่เข้าไปตอนเรียนปีหนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มกนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย เราจะเรียนรวมกันก่อนก็คือยังไม่ได้แยกเข้าภาคของตัวเอง ก็จะเรียนวิชาแบบรวมก่อน เนี่ยจะไปเข้าคำถามต่อไปก็คือคำถามที่ 2 ก็คือ ปีหนึ่งอะเราเรียนอะไรกันบ้างเรียนยังไง ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ปีหนึ่งอะเราจะยังไม่เข้าภาคเราจะเรียนวิชารวมกันก่อน วิชารวมในที่นี้ก็จะเป็นพวกวิชาพื้นฐานเหมือนแบบเรียนวิชาม.4 ถึงม.6 อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเรียนในเทอมเดียวอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความยากตรงนี้ก็คือเอาวิชาที่เราเรียนมา 3 ปีอะมาอัดในเทอมเดียวประมาณนี้ วิชาที่เราเรียนในปีหนึ่งก็จะเป็นพวก Math 3 ตัว Math 1 Math 2 Math 3 Phys 2 Phys 1 Phys 2มีแลบมี drawing ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตอนปีหนึ่งอะแล้วก็จะเป็นพวกแบบวิชาแบบวิชาเลือกวิชาเสรีให้เราลงอ๋อแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยที่เราจะเรียนกันก็จะมีประมาณนี้ปีหนึ่งความรู้สึกตอนเรียนปีหนึ่งอ๋อเป็นยังไง มันจะรู้สึกแบบว่านี่ไม่ได้รู้สึกยากมากนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาของม.ปลาย แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อหามันเยอะมากแบบปกติเราเรียนม.ปลายบทหนึ่งอะเรียนเป็นอาทิตย์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยอาจจะแบบเรียนคาบเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบหาเวลา manage เวลาให้ดีเพื่อแบบว่ามาทบทวนความรู้อีกทีนึง ต่อไปคำถามต่อไปคำถามต่อไปก็คือ ปี 2ปี 3ปี 4อะ เราเรียนอะไรกันบ้าง นี่ก็เข้าภาคตอนประมาณ ปี 2วิชาภาคตัวแรกเลยที่เรียนนะคะ ก็จะเป็น stoi หรือว่าชื่อเต็มของมันก็จะเป็นBasic Principle Calculation Chemical Engineering กับอีกตัวนึงก็จะเป็น Process Chemical Engineering ก็จะเป็นวิชาภาค มันเป็นวิชาภาคที่เราเรียนในเทอมเดียวกันอะเออแล้วก็เป็นสองตัวแรกที่เราเจอ ซึ่ง สำหรับเรานะ นี่นะ วิชา stoi ยากที่สุด เพราะว่าด้วยความที่เราเรียนจาก textbook ก็เป็นภาษาอังกฤษหมดใช่ไหมคะ สไลด์ก็เป็นภาษาอังกฤษ ข้อสอบก็เป็นภาษาอังกฤษ โจทย์ก็เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ตัวเราเองอะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ เออ นั่นแหละ ก็เลยมีความยากตรงนี้นิดนึง ไม่นิดนะ ยากมากสำหรับเรานะ เพราะว่าด้วยความที่โจทย์มันเป็นภาษาอังกฤษอะแค่แบบเราอ่านภาษาไทยอะเรายังไม่เข้าใจเลยอะแต่พอเป็นภาษาอังกฤษอะมันจะมีศัพท์เฉพาะ ใช่ มันยากตรงมันมีศัพท์เฉพาะเนี่ยแหละ เราก็ต้องแบบ ค่อยๆให้เวลากับมันทำความคุ้นเคยมันจนชินนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ด้วยสองไม้สองไม้เลยนะไม้สองไม้ก็คือ ไม้แรกก็คือลงตาม ลงปกติอะลงครั้งแรกเขาจะเรียกว่าไม้แรกใช่ไหม ทีนี้ก็ drop ไป drop ก็คือแบบถอนวิชานั้นออกไป พอคะแนน midterm ออกอย่างเงี้ย อาจารย์ก็จะแบบ ให้เราดูคะแนน midterm ของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจเองว่าแบบ จะ drop จะถอนไหมอย่างเงี้ยก็ถอนก็มาเรียนไม้ที่สองถึงผ่านนะคะ ก็ทรหดอยู่ ยากมาก ยากมากจริง ๆ แต่ว่าถ้าใครเก่งอังกฤษอะเราชอบอะนี่ว่าแบบได้เลยนะ เพราะว่า คือเพื่อนบางคนของเราอะก็เรียน ไม้เดียวผ่านเลย ต่อมา เออลืมบอกไปก่อนที่จะไปคำถามต่อไปลืมบอกว่า ไอ้พวกรายวิชาที่เราแนะนำมันเป็นของปีเรานะคะ หมายถึงว่ามันเป็นหลักสูตร 60 เหมือนอาจารย์จะบอกว่ามันแบบหลักสูตรมันอัปเดต มีการอัปเดต ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาลัยได้ พิมพ์ว่าวิศวกรรมเคมี วิศวกรรมเคมีของมเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็แบบเข้าไปดูหลักสูตรปตรีปโทปเอกเนี่ยเข้าไปดูได้เลย คือเหมือนแบบว่า ด้วยตัวเนื้อหามันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะค่ะ แต่แบบอาจจะแบบบางตัวอาจจะแบบสลับเทอมสลับปีเรียนไม่เหมือนกัน อย่างนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ไป สอบถามโทรไปสอบถามก็ได้หรือว่า เข้าไปอ่านเองอีกรอบหนึ่ง ในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ โอเค ไปที่คำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไปก็คือ มันมีวิชาตัวแรกที่เรียนแล้วใช่ไหม วิชาไหนยากสุด จากประสบการณ์ของเราเองนะ คนที่เรียนมา 4 ปีอะเรียนจบแล้ว เราคิดว่าวิชา Transport Phenomena เป็นวิชาที่ยากที่สุด วิชาที่ยากที่สุดนะ ไม่ใช่ข้อสอบยากที่สุด ด้วยตัวเนื้อหาของ เสียงเหิน ด้วยตัวเนื้อหาของวิชา Transport Phenomena มันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการแบบ พิสูจน์สูตร เราจะต้องเหมือนแบบดูรูปให้ออก ดูเงื่อนไข มองเงื่อนไขมันให้ออกแบบตั้งสมมติฐาน ตั้ง assumption ให้มันตรงกับโจทย์อะ สถานการณ์นั้นๆอะว่าเราจะต้องตั้งสถานการณ์ว่ายังไง เช่น สมมติมีท่อท่อหนึ่งใช่ไหม แล้วความเร็วอะ ความเร็วแบบว่า นี่จำไม่ได้แล้วนะ ความเร็วแบบใกล้ๆท่ออย่างเงี้ย เออ ตรงที่ผนังเราจะให้เป็นศูนย์อย่างเงี้ย แต่ในโจทย์จะไม่บอกมานะ คือเราจะต้องรู้เอง เราจะต้อง assumption เอง เพราะอะไร เพราะว่าเขาถึงบอกไงเวลาเรียน engineer เราจะต้องมี sense engineer อะ ซึ่งเราไม่มี อันนี้ก็เรียนมาสองไม้เหมือนกัน ก็สาหัสสากรรจ์กว่าจะผ่านมาได้นะคะ ก็ ยาก ยากมากสำหรับเรา อีกวิชาหนึ่งที่คิดว่ายาก ก็คือวิชาโปรเจกต์ คือโปรเจกต์อะมันจะเป็นวิชา ก็คือเหมือนแบบ feel like วิทยานิพนธ์ทำโปรเจกต์จบอย่างนี้ใช่ไหม คือที่เราคิดว่ายากอะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าแบบ เออ บางวิชาอย่างเงี้ย เราก็drop มาอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะต้องแบบ มาเรียนอีกเทอมนึงอีกปีนึงอย่างเงี้ย แล้วเหมือนแบบพอ เอามา อยู่กับโปรเจกต์อะคือวิชาโปรเจกต์อะมันเป็นวิชาที่เราไม่ได้เรียนนะ แต่ว่าเราจะต้องแบบหาเวลาไปอ่าน paper มาทำโปรเจกต์ มาสรุป paper อะไรแบบเนี้ย เออ คือมันเป็นวิชาที่ต้องให้เวลากับมัน พอเวลาเราแบบ ไม่ได้ให้มันเต็มที่อะแบบเวลาเราน้อยอะมันก็เลยแบบรู้สึกว่ายาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วน วิชา ปีถึงปี2ถึงปี4ที่เป็นวิชาภาคอะที่เราเรียนก็จะมี thermodynamic มี stoich ใช่ไหมมี process มี thermodynamic มี unit unit ก็จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือ unit operation ก็จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือนะคะพวกฮอกัน พวกแบบว่าท่อ พวกแบบ อะไรนะ friction loss Bernoulli อะไรประมาณนี้ thermodynamic ก็จะเป็นกฎของ thermo อันนี้ก็แอบแบบแอบยากแต่ว่า เรียกว่าอะไรแบบ อาจารย์มีโจทย์ให้ทำเยอะอะเออมันก็เลยแบบเข้าใจ มันก็จะเป็นพวก Green Green ก็เรียนเกี่ยวกับพวกระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมแบบ ทำอะไรให้แบบว่าการออกแบบยังไงเงี้ยให้มันแบบว่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช่ใช้คำนี้ก็ safety นะคะก็เรียนเกี่ยวกับพวกความปลอดภัยในโรงงาน ต่อมาก็จะเป็นพวก Plant Design Plant Design ก็จะเป็นออกแบบโรงงานแบบมีหลักการยังไงเราต้องรู้อะไรบ้าง อีกวิชาหนึ่งก็จะมี Econ Econ ก็แบบเกี่ยวกับการประเมินราคาเบื้องต้น ต้นทุนในการก่อสร้างกำไรที่จะได้ Transport Phenomena ก็เพิ่งที่แบบเราคิดว่าเป็นวิชาที่ยากสุดนะคะก็จะเป็นแบบ การแบบ ดูสถานการณ์แล้วก็แบบ proof มาใช้สมการในการแก้ไขปัญหาในความคิดเรานะคะก็จะเป็นประมาณนี้มีวิชาอะไรอีกไหมอ่ะนึกไม่ออกแล้ว วิชาอะไรอีกอ่ะ นึกไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> ก็มีประมาณนี้โอเค วิชาที่เรียนในภาคนะก็จะแบบประมาณนี้เลย ต่อมาคำถามต่อไป มีวิชาที่ยากที่สุดแหละก็ต้องมีวิชาที่ชอบที่สุด อ๋อจะบอกว่าวิชาที่ยากที่สุดนะไม่ใช่วิชาที่ไม่ชอบนะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นวิชาที่ชอบที่สุดเราชอบ Process Chemical Engineering เพราะว่ามันเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับ การที่เราเหมือน เอา process ของโรงงานอะ มาดูว่าแบบมาเขียนเป็นบล็อกอย่างเงี้ยว่ากล่องเนี้ยชื่อว่าอะไรอย่างเช่นแบบชื่อว่า reactor อย่างเงี้ยสารขาเข้าลูกศรเป็นอะไรขาออกเป็นอะไรแล้วต่อด้วยเครื่องอะไรแบบเนี้ย บางทีก็จะเรียนเป็นแบบรูปอะไรเป็นบล็อกก็แบบ block flow diagram ชอบมันแบบเป็นอะไรที่มองภาพออกแล้วก็ มันสนุกนะมันแบบว่า ได้ลองแบบว่าโอเค เหมือนอาจารย์ให้แบบว่าไปสืบค้นแบบโรงงานน้ำตาลมาอย่างเงี้ยเขามี process ยังไงบ้าง ก็สนุกดีมันเป็นอะไรที่เห็นภาพก็ชอบวิชานี้มาก อีกอันนึงก็คือฝึกงานฝึกงานก็เป็นวิชาหนึ่งฝึกงานเราจะฝึกกันช่วง ปิด จบปี3จะขึ้นปี4ก็ฝึกงานใช่ไหมคะก็ที่ชอบเพราะว่าแบบเหมือนแบบเราได้ออกไปเจอจริงๆว่าแบบเราจะต้องทำงานอะไรแบบไหนเงี้ยอย่างเราอย่างเงี้ย เราไปฝึกงานในโรงงานใช่ไหมก็รู้สึกว่าชอบนะชอบการที่แบบไปอยู่ในโรงงานดูลุยๆดี แต่ก็เหนื่อยแต่ก็สนุกดี ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนประสบการณ์ อีกอย่างหนึ่งให้เราหา ก็สนุกดีนะคะชอบวิชานี้เหมือนกัน ต่อมา คำถามสุดท้ายแหละไวมากคุยกันแป๊บเดียวเองคำถามสุดท้ายก็คือมันจะเป็นคำถามที่ เมื่อ4 ปีก่อนเราก็ถามตัวเองนะว่าจบวิศวกรรมเคมีมาเนี่ย เราทำงานอะไรได้บ้าง คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนอะเราก็รู้แค่ว่าจบวิศวกรรมเคมีอะทำงานแบบเหมือนสายโรงงานอะก็เป็นวิศวกรรมเคมีเลย เป็นแบบว่าพวกปิโตรเคมีอะไรแบบเนี้ยต้องทำงานแบบในโรงงานอย่างเดียว ในความคิดเราตอนนั้นคือมีแค่นั้นเลย แต่พอเข้ามาในภาควิชานะคะ อาจารย์เขาก็จะ มีเรียกว่าอะไร อบรม มีไม่ใช่สัมมนา ประชาสัมพันธ์เหรอแบบว่าให้แบบรุ่นพี่ศิษย์เก่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาทำงานแล้วมีประสบการณ์แล้วมาพูดให้เราฟังว่าเขาทำงานอะไรบ้าง มีแบบ เราสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็ถามได้แบบอย่างที่แบบที่เข้านะที่เข้าก็จะเพราะว่าไม่ได้เข้าทุกครั้ง ที่เข้านะคะก็จะแบบมีถ้าเป็นตรงสายเลยก็จะเป็น Process Engineering Process Control ก็จะเป็นแบบ ตรงแบบที่เราแบบเคยได้ยินกันเลย แต่ว่า ถ้าจะเป็นแบบไม่ตรงสายอะเท่าที่รู้เหมือนกันก็จะเป็นพวกแบบเศรษฐศาสตร์ การตลาดบริหาร อ๋อ ที่ตรงสายก็จะเป็นพวกแบบ safety engineer อะไรอย่างงี้ด้วย ที่ไม่ตรงสายเราก็รู้ประมาณนี้ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างแบบว่าจบแล้ว เพราะว่าแบบอันนี้ก่อนจะจบขอบอกทุกคนก่อนนะคะว่า อันนี้มันเป็นความรู้สึกความคิดเห็นของเราตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เราเรียนมา เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน ไม่ได้แบบอยากให้เอาความคิดเราแบบไปแบบตัดสินเลยนะว่าแบบจะเรียนหรือไม่เรียนอะไรแบบเนี้ยแบบว่า เอออ๋อ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่า อยากรู้ว่าในภาควิชาวิศวกรรมเคมีของเราที่ม.เกษตรศาสตร์เป็นยังไงอะมันจะมีค่ายคาจีอยู่ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ใน Instagram เนาะเขาก็จะแบบมีอัปเดตว่าแบบมีค่ายตอนไหน พอไปเข้าค่ายเนี่ย ก็จะได้แบบว่ารู้จักวิศวกรรมเคมีมากขึ้น ได้เห็นเครื่องมือแบบ อะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเรียน มากขึ้น ก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ทุกคนแบบตัดสินใจได้ ก็สามารถติดตามได้เลย อันนี้ขายของไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะ แค่แบบว่าอยากแบบแนะนำแนวทางให้แบบคนที่สนใจ หรือว่าคนที่อยากศึกษาเพิ่มเติมอะแบบมีช่องทางในการศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้น ส่วนอันนี้มันก็เป็นประสบการณ์โดยตรงของเรานะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วย ถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมอ่ะก็ทักมาคุยกันได้ใน IG นะคะเราจะทิ้งไว้ให้ข้างล่าง แล้วก็หรือว่าพิมพ์มาถามใต้ โพสต์ วิดีโอนี้เลยก็ได้เดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะคะ อันนี้ก็เป็น คลิปแรกของเราก็ฝากด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย